คำอำนวยพร เดือนแห่งความสมดุล ด้วยการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สิบหก โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดี สมาชิกครอบครัวชาวเต้าสิ้นที่รักทั้งหลาย ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ซึ่งถือเป็นการตอบแทนสังคม การแบ่งปันของท่าน ได้ปรองดองสังคม ปรองดองธุรกิจการงาน ปรองดองครอบครัว และปรองดองกายใจ ซึ่งเป็นการมอบอุทิศความรัก และหล่อเลี้ยงฟ้าดิน ใช้การกระทำที่ตรงไปตรงมา เป็นหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกแห่งประเทศชาติ และเป็นหนึ่งเดียวกับแกนของสังคม ขอขอบคุณทุกเรื่องราวของท่าน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และการสำนึกบุญคุณไว้ณโอกาสนี้ เดือนพฤษภาคม คือเดือนแห่งความสมดุล สังคมมนุษย์ ก็คือร่างสมดุลของธรรมชาติ ที่มีความหลากหลาย ชะตาชีวิตของมนุษย์ คือตาชั่งที่มีความสมดุล ไม่ว่าเราจะเป็นผู้มีระดับสูง ระดับกลาง หรือระดับต่ำ ก็ล้วนไม่มีใครหลีกหนีความสมดุล ในช่วงท้ายของชีวิตไปได้ จุดหมายปลายทางของชีวิตก็คือ จุดศูนย์กลางของตาชั่งนี้ ช่วงก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางก็คือ น้ำหนักที่เรามอบอุทิศออกไป หลังจากถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คือน้ำหนักที่สมดุล น้ำหนักของชีวิตก็คือ รู้กฎเต๋าจึงรองรับได้ จึงเที่ยงธรรม จึงรอบคอบ จึงสอดคล้องธรรมชาติ จึงสอดคล้องเต๋า เมื่อสอดคล้องเต๋าจึงยาวนาน น้ำหนักที่มอบอุทิศออกไปยิ่งมาก หรือยิ่งหนักเท่าไร ชะตาชีวิตก็จะยิ่งสมบูรณ์ บางครั้ง คนที่ประสบความสำเร็จมาก บททดสอบที่ผ่านเข้ามาก็ยิ่งมากตามไปด้วย บททดสอบนี้อาจจะร้ายแรงถึงเรื่องความเป็นความตาย อาจจะเป็นความทุกข์ใจ ความเหนื่อยกาย หรือความหิวกระหาย ที่ท่านต้องอดทนอดกลั้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ก็มักจะฝึกฝนมาจากความยากลำบากทั้งนั้น นี่ก็คือปัจจัย ความสมดุลของตาชั่งแห่งชีวิต เมื่อสวรรค์ปิดหน้าต่างบานหนึ่งของเรา ก็จะต้องเปิดประตูบานใหม่ให้แก่เราพร้อมๆกันด้วย นี่คือความสมดุลของชีวิต ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องเรียกร้อง หาความเพียบพร้อมสมบูรณ์สูงสุด เพราะเมื่อเราเดินถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็จะต้องถูกปรับให้กลับสู่จุดสมดุล ดังนั้น หากใครก็ตามที่มีข้อเด่นด้านใดด้านหนึ่ง เป็นพิเศษอยู่ ก็จะต้องมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นข้อด้อยอยู่ด้วย หากเรื่องใดก็ตาม ที่เราเห็นว่ากำลังจะไปถึงจุดจบ ก็หมายความว่า เช้าวันใหม่กำลังจะมาถึง ดังนั้น ไม่ว่าคนอื่นจะปฏิบัติต่อเราอย่างไร เราจะต้องมีความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ และยังคงรักษาความดีในตัวเองไว้ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด เราก็จะต้องรักษาพลังชีวิตที่สดใส รักษาความดี ความงาม และความจริงเอาไว้ ชะตาชีวิตของคนเราก็คือ ตาชั่งอันหนึ่ง เราไม่อาจจะทำลายกฎเกณฑ์ของมันได้ แต่สามารถทำให้กฎเกณฑ์เป็นประโยชน์ต่อเราได้ เราไม่สามารถทำลายวัฏจักรวงจรของมันได้ แต่สามารถยืดเวลาของวัฏจักรนี้ออกไปได้ เรื่อยๆ ถึงแม้บนโลกใบนี้ จะไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อม แต่สองเท้าของเราที่ก้าวไปสู่ความสมบูรณ์พร้อมนี้ จะหยุดลงไม่ได้ ความสมดุลมีอยู่ในทุกด้านของชีวิตเรา หากขาดความสมดุล ร่างกายของเราก็จะเกิดโรค แต่หากไม่มีโรคภัยมารุมเร้า เราก็จะไม่เห็นความสำคัญของสุขภาพที่แข็งแรง หากขาดความสมดุล ระหว่างประเทศ ก็จะเกิดภัยสงคราม เกิดความสูญเสียมากมาย แต่หากไม่มีสงคราม คนเราก็จะไม่รักชีวิต และโหยหาสันติภาพ หากขาดความสมดุล ธรรมชาติก็จะเกิดภัยพิบัติ เช่นแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิด แต่หากไม่มีภัยพิบัติเหล่านี้ มนุษย์ก็จะไม่เคารพยำเกรงธรรมชาติ ไม่รักษาธรรมชาติเอาไว้ จากมุมมองใหญ่ๆระดับจักรวาล ไปจนถึงมุมมองเล็กๆระดับเซลล์ จากความสัมพันธ์ระดับประเทศ ไปจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน โลกใบนี้ดูเหมือนกำลังพัฒนาไปบนความสมดุลที่ขัดแย้งกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ท่ามกลางมหาจักรวาลอันยิ่งใหญ่ มีพลังงานที่รักษากฎเกณฑ์ด้วยปฏิกิริยารีดักชัน ในด้านเศรษฐกิจ การผลิต และการขายต้องสมดุล รายรับรายจ่ายต้องสมดุล ในด้านสุขภาพร่างกาย อาหารการกินต้องสมดุล การเผาผลาญพลังงานต้องสมดุล ท่ามกลางการใช้ชีวิตที่มีความท้าทาย สิ่งสำคัญคือ สภาวะจิตใจต้องสมดุล ชีวิตก็คือความสมดุลอย่างหนึ่ง ความสมดุลที่มองไม่เห็น และจับต้องไม่ได้นี้ สร้างความสำเร็จและความล้มเหลวให้ผู้คนมากมาย หากเอาอกเอาใจผู้อื่นมากเกินไป ก็จะเป็นความเท็จ หากเคารพตัวเองมากเกินไป ก็เป็นความอัปยศ มีความมั่นใจในตนเองมากเกินไป ก็เป็นการหลงตัวเอง และการใส่ใจดูแลผู้อื่นมากเกินไป ก็จะเป็นการประจบสอพลอบนเส้นทางชีวิต หากการได้รับประโยชน์มีน้ำหนักมากเกินไป และสิ่งที่ตนเองมอบอุทิศออกไปมีน้ำหนักน้อย เช่นนั้น เราก็จะตกต่ำ หรือไม่ก็ต้องล้มลง หากไม่บังคับตนเองสักหน่อย ความสามารถที่แท้จริง ก็จะไม่ปรากฏออกมา แต่หากบังคับตนเองมากเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นคนทะเยอทะยาน กระหายความสำเร็จ และผลประโยชน์เฉพาะหน้า คันธนูแห่งชีวิตคันนี้ หากดึงจนตึงเกินไป ก็จะทำให้ตนเองเหนื่อยล้าจนหมดแรง หรือหากดึงหย่อนเกินไป ก็จะต้องประสบกับความล้มเหลว เมื่อเป็นเช่นนี้ กุญแจสำคัญของความสมดุลคืออะไรกันล่ะ กุญแจสำคัญของความสมดุลก็คือ การสำรวจตนเอง ปรับปรุงตนเอง และจุดประกายชีวิตตนเอง ถึงแม้ว่าเราจะจัดการกับความสมดุลภายนอกได้ยาก แต่เราสามารถฝึกฝนตนเองไปเรื่อยๆ ทำให้ตนเองมุ่งสู่ความสมดุลไปทีละด้าน บัดนี้ ขอให้เราเข้าสู่การอธิษฐาน ในเดือนแห่งความสมดุล ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้และรู้ว่า สมรรถภาพของเต่าธรรมชาติก็คือ ความสมดุล เต่าธรรมชาติมิใช่สิ่งอื่นใด แต่คือความรัก คนเราดำรงอยู่เพื่อที่จะค้นพบความรัก อันไร้ขีดจำกัด การไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ก่อให้เกิดประโยชน์ส่วนรวม ความเห็นแก่ตัว กลับจะเป็นภัยแก่ตน หากมนุษย์มีความรักอยู่ในใจ ชีวิตก็เหมือนอยู่ท่ามกลางเสียงสวรรค์ ความสมดุลมักจะควบคู่ไปกับการตัดสินใจของเรา ในแต่ละขณะ ทุกครั้ง ที่มอบความรัก ทุกครั้งที่ย้อนสู่มูลราก ทุกครั้งที่อ่อนโยนไม่แย่งชิง ทุกครั้งที่กล้าแต่ไม่อวดดี และทุกครั้งที่เจริญตามเต๋า ฉันรู้ว่า มนุษย์และธรรมชาติ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่สมดุลอย่างหนึ่ง มนุษย์เป็นของแผ่นดิน แต่แผ่นดินไม่ได้เป็นของมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ รวมไปถึงมนุษย์ ต่างก็มีสื่อข้อมูลที่สื่อเชื่อมถึงกัน ดังเช่น เลือกเนื้อที่มีรูป และอากาศที่ไร้รูป ที่ประสานอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเข้าไว้ด้วยกัน ให้ทำงานสอดรับประสานกัน ตาข่ายชีวิตไม่ได้ถูกถักทอโดยมนุษย์ แต่มนุษย์เป็นเพียงเส้นใยเส้นหนึ่งในตาข่ายที่ซับซ้อน และกว้างใหญ่นี้เท่านั้น แต่สิ่งต่างๆที่มนุษย์ทำล้วนส่งผลกระทบต่อตาข่ายนี้ และมีผลกระทบต่อตัวมนุษย์เอง ด้วยเหตุนี้ เราควรตระหนักว่า ธรรมชาติมีค่าดั่งทองคำ รักษาธรรมชาติไว้ให้ดี รักษาอุปนิสัยที่ไม่เห็นแก่ตัว และให้ประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่คือเรื่องใหญ่อันดับต้นๆของชีวิต ฉันรู้ว่า ความสมดุลคือคำที่ปรากฏขึ้นบ่อยมาก ในสังคมปัจจุบัน ความสัมพันธ์ทั้งหมดในชีวิต รวมไปถึงสุขภาพ ครอบครัว การงาน ประเทศชาติ ธรรมชาติ และจักรวาล ทั้งหมดนี้ล้วนต้องมีความสมดุล หรืออาจกล่าวได้ว่า หากไม่มีความสมดุล ก็จะไม่มีความปรองดอง เมื่อไม่มีความสมดุล ก็จะไม่มีความสงบ และไม่มีสุขภาพที่แข็งแรง เราจำเป็นต้องเรียนรู้การสร้างความสมดุล เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง เรียนรู้การรับและให้ จากการตามหาความสมดุล เพราะเมื่อมีการปล่อยวาง จึงจะได้รับ และเมื่อไม่กระทำ อูเหวย จึงจะทำได้สำเร็จ ฉันรู้ว่า การประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือวัฒนธรรมการฝึกปฏิบัติ ที่พิสูจน์ได้จริง เป็นวัฒนธรรมความสมดุล ที่วิถีแห่งฟ้า ไม่เรียกร้องแต่สนองตอบเอง การประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ไม่ใช่วัฒนธรรมที่พูดปากเปล่า ไม่ใช่การเผยแพร่ผลักดันอย่างกว้างขวาง แต่เป็นวัฒนธรรมที่จะต้องทำให้ดูเป็นแบบอย่าง เป็นวัฒนธรรมที่จะต้องใช้จริงและทำได้ ทั้งนี้ เราทุกคนล้วนเป็นพระราชาแห่งประเทศชีวิตของตนเอง ความจริงใจ อัธยาศัยที่ดี รักประเทศชาติ เคารพหน้าที่การงาน ไม่เห็นแก่ตัว และการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น คือยาขนานวิเศษที่จะเยียวยาปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้ดีที่สุด เมื่อสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง นี่ก็คือเสน่ห์ของวัฒนธรรมเต้าเต๋อที่ไม่มีวันหมดสิ้น ฉันรู้ว่าสรรพสิ่งก็คือชีวิต พืชผักธัญญาหารทั้งหลายที่เรารับประทานกัน คือของขวัญจากสรรพสิ่ง หรือจะเรียกว่าเป็นการเสียสละก็ว่าได้ ดังนั้น เราต้องมีจิตใจที่สำนึกบุญคุณ มีความเคารพยำเกรง และถนอมรักทรัพยากร นอกจากนี้ เรายังสามารถใช้การสำนึกบุญคุณ ก่อนรับประทานอาหาร เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อฟ้าดิน สังคม และสรรพสิ่งอย่างลึกซึ้ง คำขอบคุณก่อนรับประทานอาหาร มีเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง ขอบคุณการหล่อเลี้ยงของฟ้าดิน สอง ขอบคุณประเทศชาติที่ปกป้องดูแล สาม ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดู สี่ ขอบคุณมวลประชาที่ให้การสนับสนุน การขอบคุณก่อนอาหารข้างต้นนี้ สามารถขยายผลไปเป็นการสำนึกบุญคุณทุกที่ ทุกเวลา เมื่อเราสื่อเชื่อมกับฟ้าดิน ชีวิต สังคม และทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ นี่จะเป็นเดินไปบนเส้นทางแห่งความสมดุล ฉันรู้ว่าเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถเฉพาะตัวบางอย่าง เพื่อให้เรามารับใช้สังคม แต่ความสามารถนี้ เราจะต้องเป็นคนขัดเกลาเอง ดังนั้น การจะบังคับให้ผู้อื่นทำอะไร ก็ไม่สู้การบังคับตนเอง ตั้งกฎให้ผู้อื่น ก็ไม่สู้การตั้งกฎให้ตนเอง การตั้งกฎให้ตนเอง ยังไม่สู้การรักตนเอง เพราะการถนอมรักตนเอง เราจึงรอบคอบ จึงสอดคล้องธรรมชาติ ตามคุณสมบัติขั้นเทพ ดังนั้น เราก็จะเข้มงวดกับตนเองขึ้น หากไม่เข้มงวดกับตนเอง ไม่บังคับตนเองสักหน่อย จะรู้ได้อย่างไรว่า จริงๆแล้ว ตัวเราเองก็คือเต๋า และมีความสามารถยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้ ฉันรู้ว่า เมื่อทำความสะอาดบ้าน ผู้อยู่อาศัยก็จะรู้สึกสบาย เมื่อทำความสะอาดจิตใจ เทพในจิตก็จะปลอดโปร่งโล่งสบาย สภาพแวดล้อมที่สะอาด จะนำพาพลังเสริมมาสู่เรา บ้านที่สะอาดสะอ้าน สถานที่ทำงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็คือการให้ความเคารพ และให้ความสำคัญต่อชีวิต เทพชอบสถานที่ที่สะอาด หากต้องการจะปัดกวาดความโลภ อุปสรรค และขยะในจิตใจ ก็ให้เริ่มจากการทำความสะอาดบ้าน และสถานที่ทำงานของตนเองก่อน ปัดกวาดพื้น ปัดกวาดใจ จะนำพาความสะอาดสะอ้านมาสู่ร่างกาย ทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่น ปลอดโปร่ง และได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น ฉันรู้ว่า ในชีวิตประจำวันเราจะต้องนึกถึง ชาวนาสุขสันต์วันละหนึ่งถึงสองครั้ง ซึ่งเราจะต้องนั่งลง แล้วดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้น ไม่ต่างกับชาวนาผู้มีความสุข โดยเฉพาะสิบนาทีก่อนนอน ใช้ความคิดกำหนดการสำนึกรู้ เช่นนี้แล้ว เราก็จะสงบตลอดทั้งคืน เมื่อตื่นมาในวันรุ่งขึ้น จะต้องเป็นเช้าวันใหม่ที่สวยงามแน่นอน เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสงบ และปรองดอง บทชาวนาสุขสันต์ประจำฉบับนี้คือ ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้ และรู้ว่า ฉันเป็นผู้ที่รู้กฎเต๋าจึงรองรับได้ จึงเที่ยงธรรม จึงรอบคอบ จึงสอดคล้องธรรมชาติ จึงสอดคล้องเต๋า เมื่อสอดคล้องเต๋าจึงยาวนาน ฉันใช้ความสมดุลในการดำเนินชีวิต การงาน ในการทะลุทะลวง และเปล่งประกายชีวิต บัดนี้ ฉันพร้อมแล้ว ชีวิตของฉันคือบุญกุศล ที่ฟ้าประทานมาให้ ฉันคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ท่ามกลางปาฏิหาริย์ทั้งมวล ฉันจะแสดงออกถึงความรัก และการสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดของฉัน ฉันจะอุทิศชีวิต เพื่อสร้างความปรองดองในสังคม ฉันควรค่าที่จะได้รับการอำนวยพร จากบรรพบุรุษและบิดามารดา ฉันควรค่าที่จะได้รับคำอำนวยพรจากฟ้า ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง การเรียน การงาน และความสัมพันธ์ราบรื่นดี ครอบครัวของเราได้รับการคุ้มครอง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความผาสุกที่ไร้ขีดจำกัด ฉันควรค่าที่จะได้ดื่มด่ำกับเรื่องราวที่ดีงามต่างๆ บนโลกใบนี้ ถ่ายทอดความรักออกไป ขอบคุณ เนตรทรายคุรุจิตธรรม ผู้อ่าน